สวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับต่อนะครับ เราอยู่กันในเกม Ragnarok Gravity Server Odin นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการหา Snow Flower หรือคิตตัน ที่เอาไว้ใช้แลก costume ต่างๆ ในกิจกรรมคริสต์มาสให้ได้เยอะๆนะครับ พร้อมพร้อมถึงจะมาบอกวิธีการเกิดของ เอ่อเจ้า Santa Poring ทั้ง ห้า จุดใน map Luty ด้วยนะครับ ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าก่อนที่บอสคิตตันจะเกิด เราต้องตี Santa Poring นะครับเอ่อห้าตัวนะ ต้องตีให้ครบ ห้า ตัวนะครับ โดย Santa Poring จะกระจายตามจุดต่างๆใน map ทั้งหมด ห้า จุด นะครับ และจะมี delay ในการเกิดเนี่ยทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราตีครบแล้วนะครับ อันนี้ไม่ว่าใครก็ตามนะ เออผมตีหรือคนอื่นตีอย่างเงี้ย ถ้าเขาตายครบ ห้า ตัวแล้ว เอ่อทางระบบจะขึ้นข้อความมาว่าคิตตันกำลังปรากฏตัวแล้ว และเขาจะนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และเขาก็จะเกิดตามจุดที่ Santa Poring ตาย มันมีทั้งหมด ห้า จุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีจุดไหนบ้างเนาะ วันนี้มีผู้ร่วมถ่ายคลิปกับเราด้วยก็คือน้องฟลุกแล้วก็น้องนาย ก็สวัสดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่มาช่วยพี่เนาะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเจ้า Santa Poring มันจะเกิดตอนไหนเนาะ ปกติตอนที่ผมเล่นเมื่อตอนกลางวันที่ตอนมาล่าเจ้า Snow Flower เนี่ย มันจะอยู่ที่เอ่อเที่ยงสามห้า อย่างเงี้ยครับ เที่ยงสามห้าบ่ายโมงสามห้าบ่ายสองสามห้าอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าตอนนี้มันสองทุ่มสี่สิบหกแล้วนะครับ มันเลยมาแล้วเนาะ คือผมไม่แน่ใจว่าเวลามันคลาดเคลื่อนหรือเปล่า มันอยู่ที่เอ่อคนตีคนสุดท้ายอ่ะ เออ ในโพลิ่งของรอบนั้นๆนะครับ ตอนนี้โพลิ่งยังไม่เกิดนะ แสดงว่าผม มองว่า น่าจะ น่าจะอีกสักประมาณสักสิบห้านาทีต่อจากนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะอธิบายจุดต่างๆก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพอเจอ Santa Poring ผมก็จะเอามาให้ดู นะครับ โดยจุดเกิดของ Santa Poring ในเมืองลูตี้ทั้ง ห้า จุดนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ พิกัด หนึ่งแปดเก้า สองห้าเจ็ด อ่าจำไว้นะ หนึ่งแปดเก้า นะครับ แล้วก็วรรค สองห้าเจ็ด จุดนี้คือจุดที่ห้านะครับ เราอยู่จุดบนสุดของเมืองลูตี้เนาะ อืม โดยแต่ละจุด จุดเขาจะเดินแบบเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่คือจุดที่ห้านะ เออจำไว้นะครับ เดี๋ยวขึ้นพิกัดให้ หนึ่งแปดเก้า สองห้าเจ็ด นะครับ ต่อไปเราจะเดินลงไป หาจุดที่หนึ่งนะครับ โดยจุดที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีน้อง ยืนรออยู่นะครับ ก็คือน้องนาย เออ น้องนายนะ ผมให้น้อง ผมมอบภารกิจให้น้องนะครับ อยู่ที่จุดที่หนึ่งนะ เออ เดินถูกไหมเนี่ย ถูกนะ เออ เดินตะล็อกตอกแตกมา ผิดครับ โทษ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  โอ้ย เดินมาตั้งหลายชั่วโมง ผมบอกเลย มึนมึนนี่ เดินเลี้ยวนี้ งงกับแมปเหมือนกัน ขอบคุณข้อมูลนี้จากคุณแบงค์นะครับ เออ ต้องบอกเลยทั้งหมดทั้งมวลนี้ขอบคุณคุณแบงค์มากที่ แบ่งปันข้อมูลนี้ให้ผมได้ผมให้ผมได้มาทำคอนเทนต์ จุดนี้ครับที่เราอยู่กับน้องนายนะ คือจุดที่หนึ่งนะ อ่ะผมเขียนจุด ที่หนึ่ง นะครับ เออ พิกัดอยู่ที่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสาม นะครับ จุดนี้นะ จุดที่หนึ่ง นะครับ น้องนายก็เป็นคนเฝ้าเอาไว้เนาะ เออ อ่ะส่งหัวใจที เออ ข้างบนคือจุดห้าที่ผมอยู่ เดินลงมาตรงนี้ก็เป็นจุดที่หนึ่ง แล้วเราก็จะไปจุดที่จุดที่สองกันนะครับ เออ จุดที่สองก็จะเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆจุดที่หนึ่งนะ ก็เดินลงมาหน่อย เออ ผมใช้คำว่าเดินลงมาหน่อยนะ อ่า นี่จุดที่สอง มีคนมายืนรอด้วย พ่อหนุ่มนักบวช ผมเห็นตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว จุดที่สองคือจุดนี้นะครับ พิกัดหนึ่งแปดห้า เอ่อ หนึ่งแปดห้าหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เอ่อ พิกัดนี้จุดที่สอง ข้างบนคือห้า เดินลงมาก็คือหนึ่ง แล้วก็ลงมาอีกทีก็ก็สอง นะครับ อ่า นี่จุด จุดสองนะ จำไว้นะจุดสอง เดี๋ยวผมขึ้นตัวเทคมาให้นะครับ แต่ละจุด แล้วก็เดินลงมาทางซ้าย เราจะไปจุดที่สามกันนะครับ เออ จุดที่สามนะ ซึ่ง จุดที่สามก็อยู่ไม่ไกลครับ นี่ จุดที่สามอยู่นี่ แทน นี่ จุดที่สาม เออ นี่ จุดที่สามนะ พิมพ์ก่อน ป้าบ พิกัดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แล้วก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ เอ่อ ทุกจุดผมจะขึ้นตัวอักษรเป็นเทคแล้วก็พิกัดให้ จุดที่สามอยู่นี่นะ เขาเกิดนะครับ ข้างบนห้า ลงมาหนึ่ง ลงมาสอง แล้วก็เดินซ้ายมาเป็นสาม นี่คือจุดที่สามนะ เสร็จแล้วก็ไปจุดสุดท้ายคือจุดที่สี่นะครับ เออ จุดที่สี่จะอยู่ที่ ที่ไหนเอ่ย ที่ไหน ที่นี่ไง เออ เราอยู่กับ น้องฟลุกนะ จุดที่สี่ พิกัดอยู่ที่ เก้าสิบหกทับ เอ่อ เก้าสิบหก แล้วก็หนึ่งหกเก้านะครับ เนาะ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะ จะจำจุดไม่ได้นะครับ ก็ขอแค่ดูคลิปของผมนะ ผมบอกพิกัดบอกจุดให้เรียบร้อยนะครับ นะ นี่คือจุดที่สี่นะครับ อ่ะ แล้วสุดท้ายเราจะเดินไปที่จุดที่ห้าที่เราอยู่นะครับ วิธีการมันง่ายมาก เดี๋ยวผมจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนนะว่าทำยังไง เอ่อ ทำยังไงแล้วถึงจะได้แบบ เขาเรียกอะไรอะ สบายสบาย เออ สบายสบายเลยล่ะ ขอแค่เตรียมปาร์ตี้มาแค่ห้าคนก็พอ นะครับ เตรียมปาร์ตี้มาห้าคน แล้วก็ให้แต่ละคนยืนประจำจุดทั้งห้าจุดใน map ลูตี้เพื่อรอ เพื่อรอนะ เพื่อรอ Santa Poring ให้มันเกิด แล้วก็ตี Santa Poring นะครับ เออ อืม เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะพอ Santa Poring ตายแล้ว บอสมันจะสุ่มเกิด ไม่ว่าบอสจะเกิดที่จุดไหนก็ตามให้เพื่อนตีไปเลยครับ ให้เพื่อนตีไปเลย เออแล้วพอเพื่อนตีเสร็จได้คริสตัลเสร็จนะครับคิดพอพอบอสตายอ่ะคริสตัลจะถูก drop ทั่ว map ทีนี้เราก็วิ่งเก็บของเก็บอะไรได้เลยนะเก็บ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 คริสตัล คนเพื่อนคนไหนที่ตีบอสตายเขาจะได้เยอะที่สุดก็เดี๋ยวเราค่อยเอามาแบ่งกัน เออเนี่ยเป็นวิธีการที่เราใช้แต่เสียดายวันนี้เรามีกันสามคนไงเราขาดสองคนนะครับ อืมก็ไม่รู้ว่า ผมว่าจะดวงดีมาเกิดตรงจุดที่น้องของเราหรือคนในปาร์ตี้เราอยู่ไหมนะครับผมบอกเลยนะว่าการเกิดของโปของ Santa Poring ในห้าจุดนี้ทั้งห้าจุดก็เป็นไปตามที่จุดที่ผมบอกนะครับขอบคุณข้อมูลจากคุณแบงค์มากๆคุณแบงค์แบบยอดเยี่ยมมากที่แบ่งปันให้กับผมนะเออ คุณแบงค์เป็นผู้เล่น เซิร์ฟเวอร์ Odin นะผมคิดว่าน่าจะเป็นคนแรกที่แลก costume ไอ้เจ้าหมวกแมวหมวกแมวหมวกแมวซันต้าครับที่มันต้องใช้ Snow Flower ถึง หนึ่งพัน ชิ้นแรกนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนแรกและเป็นคนเดียวด้วยนะทุกวันนี้นะครับ ผมแลก ผมเอ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมแลกผมได้มา เห็นว่าในนี้มันไม่มีใช่ไหมเออนั่นหมายความว่าผมได้เอาไปขายแล้วนะครับมีคนตั้งรับอยู่ที่ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ต่อหนึ่งชิ้นนะครับเออเมื่อตอนกลางวันผมได้มาทั้งหมด สิบห้าชิ้นนะโคตรดีเลยแล้วผมก็เอาไปขายขายขายก็ได้เงินติดตัวมาเนี่ยจะเก้าแสนแล้วเนี่ย <laughs> นะเพราะนั้นมันขายได้ราคาดีถ้าเกิดว่าใครที่เอ่อ ไม่ได้ไม่อยากจะเอาไปแลกของก็ไปขายก็ได้ครับ ขายให้พวกพ่อค้านะไม่ได้ขายโยน เอ็น พี ซี นะขายให้พวกพ่อค้าเนาะก็เป็นการสร้างรายได้ ให้กับเราได้นะครับ พอดีคุณแบงค์บอกว่ามีคนถามคุณแบงค์มาเยอะมาก แล้วคุณแบงค์ก็เลยเอาข้อมูลนี้มาแบ่งปันกับผมอยากให้ผมทำคลิปออกมาอธิบายนะครับออก เพื่อง่ายๆคือเป็นสื่อเป็นสื่อในการกระจายข้อมูลออกไปเนาะคือ หลายๆคนเข้าใจผิดนะครับว่า เฮ้ย Santa Poring <coughs> มันเกิดตรงไหนเออมันเกิดตรงไหนนะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ อืม พอพอแบบคุณแบงค์ส่งข้อความมาทางเพจ TORGAMER อย่างเงี้ยผมนั่งอ่านอ่านอ่านแล้วก็ แล้วลองมาเดินดูซิเป็นยังไงอย่างเงี้ย อืม สุดท้ายเขา ก็ยังไม่เข้าใจนะขนาดข้อมูลอยู่ที่ผมผมยังไม่เข้าใจเลยจนกระทั่งเขาต้องเข้าเกมมาเพื่อพาผมเดินมาตามจุดต่างๆจนผมเข้าใจแล้วผมก็ได้ live stream ไปแล้วนะครับสามารถไปดู stream ย้อนหลังของผมได้เนาะเออ เราถึงแม้ว่าเราจะตีไม่ทันคนอื่นเนี่ยเราก็รอเก็บของตามรอเก็บ Snow Flower ตาม map ก็ได้ รอบหนึ่งได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด ชิ้นแน่นอนที่เต็บที่ที่เก็บตาม map นะเออแต่ถ้าใครที่ตีบอสได้คนแรก ผมบอกเลยว่าคุณรับทรัพย์ ได้ไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ชิ้นต่อรอบ นะครับ แล้วคุณก็ทำอย่างนี้วนไปทุกชั่วโมงทุกชั่วโมง ผมบอกแล้วเตรียมปาร์ตี้มาแค่ห้าคน แล้วก็ยืนมาจำจุดเอาไว้ห้าจุด ตามที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ ใคร ดูไม่ทันฟังไม่ทันย้อนกลับไปเลย ผมขึ้นเทคให้จุดที่หนึ่งพิกัดอะไร จุดที่สองพิกัดอะไร จุดที่สามพิกัดอะไร และจุดที่สี่พิกัดอะไร รวมไปถึงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือจุดที่ห้านะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ผมกับคุณแบงค์ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกันนะครับ เออ เรา เราทำด้วยใจของเรานะ เออ ที่อยากจะแบ่งปันข้อมูลให้นะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะ แต่ว่าเจ้า Santa Poring ตอนนี้ยังไม่เกิดนะครับ ก็ เดี๋ยวพอมันเกิดแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตรงมันเกิดนะ เพราะว่ามันมี delay การเกิดหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ ซึ่งก็เดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะเกิดตอนไหนนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต เอ่อ วาร์ปไปตรงจุดที่ Santa Poring เกิดนะครับ ขอได้เฉาะโพลิงสักอันหนึ่ง ทันไม่ทันไม่เป็นไรนะ เออ ถ้าเกิดว่าผมไม่สามารถตีบอสให้ดูได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ต้องขออภัยนะ เออ มันต้องใช้ดวง นี่ไงตื่นแล้ว โป้งก็ให้ โอ้โห เรียบร้อย เกิดมาแล้วก็โป๊ะ เสียงดังเมื่อกี้ขออภัย กำลังหันมาเกิดพอดีเที่ยงคืนสิบสามนาที อ๋อโอเค แสดงว่ารอบต่อไปที่ โบลิ่งจะเกิดก็จะเกิดประมาณตีหนึ่งสิบสามถึงตีหนึ่งสิบสี่นาทีนะ เออ คนแล้วก็รอตีบอสแน่เลย ฉันก็รอตีบอสเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ข้อความยังไม่ขึ้นนะ ข้อความของระบบยังไม่ขึ้น นั่นหมายความว่า โบลิ่ง Santa Poring เนี่ยยัง ยังไม่ถูกกำจัด เอ่อ หมายความว่ามันต้องกำจัด Santa Poring ห้าตัว แต่ว่าตอนนี้ผมตีไปตัวหนึ่งแล้ว เหลืออีกสี่ตัว ก็ไม่รู้ว่า จะมีใครไปตีตามจุดต่างๆไหม ผมคงไม่เคลื่อนย้ายนะ อันนี้ผมบอกก่อนครับ เพราะว่าการเคลื่อนย้ายใช้เวลา พอสมควรเลยนะครับ เออ เนี่ย เดี๋ยว เชื่อผม ในแมปนี้มีผู้เล่นอยู่ เขาต้องวิ่งไปไปตีตามจุดแน่ๆ รอแป๊บหนึ่งนะ เออ ต้อง ต้อง ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ เพราะว่าปกติ คือน้อง น้องนายกับน้องฟุกตอนนี้ก็ไปพักผ่อนแล้วนะครับ นี่มันก็ดึกแล้วอย่างเงี้ย เออ คือผมมันจะให้น้องยืนตามจุดจุดจุดเลย จุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม จุดสี่ อย่างเงี้ย อืม เนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่า อ่า นี่ไงเห็นไหม ไอ้นั่นไปแล้ว นิวเจน นิวเจนบอกว่า คือ ไม่มีใครตีใช่ไหม เดี๋ยวมันต้องมีคนไปตีสักคนหนึ่งนะครับ ไอ้นิวเจนไปแล้ว ที่เหลือเรารอบอสเกิดนะ อืม ต้องใจเย็นๆนะกิจกรรมนี้ต้องใจเย็นนะครับแล้วก็บวกกับดวงด้วยถ้าเกิดตรงนี้ได้ผมสามารถตีได้เลย แต่ถ้าผมประเมินสถานการณ์แล้วมันไม่เกิดตรงนี้เราต้องวิ่งนะครับวิ่งเพื่อไปหาตัวบอสเนาะ ถ้า ถ้าวิ่งไปยังไงก็ตีไม่ทัน เออ เดินไปยิ่งถ้าถ้าเกิดว่ามีสัตว์ขี่หรือมี เอ บี อย่างเงี้ยก็พอที่จะเดินไปที่จุดหนึ่งจุดสองได้นะครับแต่ถ้าจะไปจุดสามจุดสี่ต้องวิ่งนะ เออนี่ไง คำสั่งมาแล้วคิตตันเมือง ลูตี้กำลังจะปรากฏตัวนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนรอรอ ถ้าไม่เกิดเราจะวิ่งนะครับ ปรากฏตัวแล้ว ปรากฏตัวแล้ว ไม่เกิดวิ่ง โอเควิ่งอีก โอเค อ่ะมาตอนนี้คือจุดสามจุดสี่ สามนี่ไงโอ้โหโอเคโอเคเรียบร้อย นี่คือจุดที่สามนะครับก็โอ้โห ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าเนี่ยผมตีไม่ทันผมจะไม่ตีนะผมจะยืนอยู่ห่างๆ เออ ใครที่ตีคนแรกได้ก็ได้ไปเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราจะต้องรอเก็บของแล้วกันเออผมมารอเก็บของนะ ออกมาห่างหน่อยอืมห่างๆอ่ะไม่ห่างก็ได้ ขอไปครับ ก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคน อืมเห็นไหมแต่เนี่ยบอสมันจะเกิดเนี่ยสุ่มเกิดนี่คือจุดที่สามนะครับ เราอยู่จุดห้าไงโชคดีที่วิที่สามารถวิ่งมาใกล้ๆได้ ถ้าเพื่อนๆฟอร์ปาร์ตี้ห้าคนยืนประจำจุดได้เลยอ่านี่ไงเก็บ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 ใช้กีกไม่ได้นะ อ้าว อ้าวอ้าวไม่เก็บกันเหรอ อ้าว เฮ้ยเก็บไม่ได้เหรอ อ๋อโอเคนั้นวิ่งไปเลยครับมันมันจะหล่นตามแมปต่างๆนะ เอออ่ะเก็บเก็บวิ่งก่อน มีอีกไหม คือวิ่งนี่คือหาของที่มันตกตามพื้นนะ โอ้ my god เฮ้ยเมื่อกี้นี้ผมเก็บไม่ได้อ่ะเออ แย่เลย อ่ะ โอเค ส่วนที่ได้มาห้าอันนะครับ <laughs> ขี้หมูขี้หมาได้มาห้าอันนะเออก็นั่นแหละก็เป็นไปตามที่ผมได้ทำคลิปแนะนำเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปที่จุดห้าแล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุปนะเออ คือบอกไว้เลยนะว่า บอสเนี่ยมีโอกาสเกิดตาม จุดที่ผมได้กล่าวไปทั้งห้าจุดนะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะ เออ ซึ่ง ถ้าเรา for party ห้าคนเนี่ยเราสามารถส่งเพื่อนเราไปยืนตามจุดได้เลย ถ้าบอสเกิดตีได้เลยครับคนตีคนแรกเท่านั้นที่สามารถที่จะคว้าคิตตันไปได้มากที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ตีไม่ทันนะเออก็ สามารถไปเก็บตามเนี่ยตามพื้นได้ มันจะมันจะ drop โป้งทั่ว map เลยเนี่ยผมได้มาห้าชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาห้าชิ้นนี้ไปขาย <laughs> อันละสองหมื่นก็ได้แสนหนึ่งแล้วก็ดี ผมบอกเลยนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลของคุณแบงค์มากนะครับ แล้วก็ขอโทษคุณแบงค์ที่ทำให้ผิดหวังนะ คุณแบงค์บอกว่าเนี่ยผมผมผมมาหาบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ครบพันชิ้นนะครับ มันจะได้ครบได้ยังไง ผมหาได้ผมก็เอาไปขายตลอด <laughs> นะครับ ล้อเล่นนะ แล้วก็ขอบคุณน้องนายกับน้องฟุกด้วยนะ เออ นี่น้องไปนอนแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันก็เที่ยงคืนจะยี่สิบแล้วนะครับ ก็อาจเพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าผมอัดคลิปตอนช่วงต้นเนี่ยประมาณสักสามทุ่มไง แล้วก็แบบมีน้องมาช่วย เออ แต่อัดได้แป๊บเดียวนะ พอพอผมต้องไปทำงานต่อ ก็เลยต้องมาอัดหลังเที่ยงคืนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกลับไปตัดคลิปให้เสร็จนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวจะอัพลงให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เอ่อ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ขอหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ เอ่อ ขอบคุณทุกๆอย่างนะครับ แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เออ ผม stream ด้วยนะ ผม stream ทาง YouTube นะครับ เอ่อ ช่อง TORGAMER ก็จะ stream ทุกวันนะครับ ก็ หลังห้าโมงเย็นเป็นต้นไป หรืออาจจะ stream ก่อนหน้านั้นก็ได้ กด Subscribe เอาไว้นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ